ครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมนิยม วิวรรธนดิฐกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่เขต2พรรคเพื่อไทยครับมีเรื่องขอหารือท่านประธานดังนี้นะครับ ก็ขอสไลด์นะครับก็ขอย้อนกลับไปดู อุทกภัยครั้งใหญ่ของจังหวัดแพร่นะครับซึ่งเป็นจังหวัดแรกๆนะครับเมื่อวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับซึ่งเกิดจากฝนตกหนักในเขตอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ทำให้เกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะครับแล้วก็ท่วม บ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตร จังหวัดแพร่มี 8 อำเภอนะครับท่วมไป 7 อำเภอนะครับเริ่มตั้งแต่อำเภอ 2 ลงไปจนถึงอำเภอวังชิ้นนะครับทั้งหมด 42 ตำบล 185 หมู่บ้าน 15,117 ครัวเรือนนะครับซึ่งการเยียวยาน้ำท่วมและช่วยเหลือจากรัฐบาลนี่ก็ ส่วนหนึ่งก็คือมาจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับร่วมกับธนาคารออมสินซึ่งก็ได้โอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนครัวเรือนละประมาณ 9,000 บาทเกือบครบแล้วนะครับส่วนที่เหลือทราบว่าอีก 3.2 แสนครอบครัวเรือนเนี่ยก็จะได้รับโอนในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งจะช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยตามระเบียบกระทรวงการคลัง ก็คือนาข้าว 1,340 บาทต่อไร่ ไร่ข้าวโพดไร่อื่นๆหรือพืชผักนี่ก็ 1,980 บาทต่อไร่นะครับ ไม้ผล 4,048 บาทต่อไร่ ซึ่งตอนนี้ก็เกือบครึ่งปีแล้วนะครับ เกษตรกรยังไม่ได้รับ การช่วยเหลือหรือว่าชดเชยเลยนะครับก็ขอทวงถามมายังกระทรวงเกษตรนะครับว่าจะดำเนินการเมื่อไหร่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ได้รับการประสานขอให้ติดตามโครงการจากนายกเจตดอยแดงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโรงและกำนันสมบัติทัสุตะนายกตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับในเรื่องของสะพานห้วยเดือและสะพานห้วยหลาวหมู่ 4ตำบลห้วยโรงนะครับเพื่อให้เร่งในการดำเนินการที่จะจัดซื้อจัดจ้างและเร่งดำเนินการก่อนฤดูฝนและอีกส่วนหนึ่งก็คือถนนจากปากทาง โรงเรียนห้วยโรงนอกจนถึงรพสต.ห้วยโรงในนะครับอันนี้ก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยจัดสรรงบประมาณเนื่องจากเป็น ถนนที่ใช้กับพี่น้องประชาชนหลายหมู่บ้านและเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือน้ำตกห้วยโรงซึ่งมีความสวยงามอย่างมากนะครับ ขอขอบพระคุณท่านประธานครับ